ถอดบทเรียนการใช้ชีวิตจากบิลเกต 1. ชีวิตไม่ยุติธรรม ให้ทำใจให้ชินกับมัน ชีวิตมีความไม่ยุติธรรมเสมอ การยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับมันเป็นสิ่งสำคัญ 2. ความสำเร็จเป็นครูที่แย่ มันทำให้คนฉลาดคิดว่าพวกเขาไม่สามารถแพ้ได้ ความสำเร็จอาจทำให้คนประมาท การเรียนรู้จากความล้มเหลวเป็นสิ่งสำคัญ 3. เรามักประเมินค่าสิ่งที่เราทำได้ในหนึ่งปีสูงเกินไป แต่ประเมินค่าสิ่งที่เราทำได้ใน10ปีต่ำเกินไป การตั้งเป้าหมายระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญ 4. ถ้าคุณเกิดมาจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ถ้าคุณตายอย่างจนนั่นคือความผิดของคุณ ความพยายามและการทำงานหนักสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ 5. อย่ากลัวที่จะละทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ยอดเยี่ยม บางครั้งการก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าต้องมีความกล้าที่จะละทิ้งสิ่งที่มีอยู่ 6. การให้คือการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงสุด การให้และการช่วยเหลือผู้อื่นจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในระยะยาว 7. การมีข้อมูลดีไม่ได้หมายความว่าคุณจะตัดสินใจดีเสมอไป การตัดสินใจที่ดีขึ้นอยู่กับการใช้ข้อมูลอย่างเหมาะสม 8. ผมเลือกคนขี้เกียจทำงานยาก เพราะเขาจะหาวิธีง่ายๆในการทำงานนั้น การคิดหาวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ 9. ความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ความสำเร็จต้องการความพยายามและการทำงานอย่างหนัก 10. อย่าหยุดเรียนรู้เพราะชีวิตไม่เคยหยุดสอน การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุด